สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาวบุรีรัมย์มีเมนูเรียกน้ำย่อยนะคะ หอยนางรมนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะ หอยนางรมของสาวบุรีรัมย์นะคะ มาค่ะมาค่ะมากินด้วยกันค่ะ สวีเดนนานๆจะได้กินทีนะคะ หอยนางรมนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เมนูเรียกน้ำย่อยเลยนะคะ นะคะ อืม อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พริกเผาค่ะ มาค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวบุรีรัมย์นะคะ บ๊ายบาย